สวัสดีครับผม TeTae Rock You นะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนท่อน intro เพลงหำเทียมของวงคาราบาวนะครับเพลงนี้จะอยู่ที่คีย์ A major ครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นท่อน intro กันครับสำหรับท่อน intro เพลงหำเทียมนะครับก่อนที่เราจะมาโซโล่ตรงนี้ นะครับมันจะมีการเล่นตัวเบสตรงนี้ก่อนนิดนึงนะครับ ก็คือสายเปล่าสาย6แล้วก็ hammer on ลงไปที่ช่อง2สาย6แล้วก็สายเปล่าสาย5สาย6ช่อง2สายเปล่าสาย5นะครับมีตรงนี้ขึ้นมาก่อน แค่นี้ครับนิดเดียว โอเคแล้วก็เข้าโซโล่ที่เป็นเมโลดี้นะครับก็จะมาเริ่มที่การดันสายสาย2ช่อง12นะครับ ตรงนี้มันจะมีการดันทั้งหมด2รอบ รอบแรกพอเราดันไปถึงนะครับดัน1เสียงเต็มนะครับไปถึงโน้ต C sharp นะครับ พอเราดันไปถึงปุ๊บเราหยุดเสียงนะครับ แล้วก็ดันอีกรอบหนึ่ง ก็เป็น นะครับดัน2ทีหยุดเสียงทีแรกแล้วทีที่2ก็ไม่หยุดละ ต่อมา พอเราดันทีที่2เสร็จเราก็ลงมานะครับตรงนี้มันจะได้ยินเสียงโน้ตผ่านที่สาย2ช่อง12แล้วก็สาย2ช่อง10สาย2ช่อง12สาย2ช่อง10สาย3ช่อง11สาย2ช่อง10ส่วนเทคนิคที่ผมจะเชื่อมโน้ตนะครับผมจะใช้ pull off นะครับ เกี่ยวมาช่อง10สาย2แล้วก็ เกี่ยวมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับ ตรงนี้เราจะขึ้นมาเล่นที่สาย3ช่อง9สาย4ช่อง11แต่สาย4ช่อง11ผมแนะนำว่าให้เราอุดเสียงไว้นะครับอุดสาย ตรงนี้เล่นสาย3ช่อง9สาย4ช่อง11แล้วก็สาย3ช่อง9กดที่สาย2ช่อง10พอเรากดแล้วดีดปุ๊บแล้วก็สไลด์ถอยมาที่ช่อง7นะครับ แต่ดีดแค่ทีเดียวนะครับ แล้วก็ สาย3ช่อง7สาย4ช่อง7แล้วก็สาย3ช่อง7สาย4นี้ผมจะอุดสายนะครับ โอเคเดี๋ยวทวนวรรคตรงนี้ใหม่ก่อน วรรคต่อไปครับ วรรคต่อไปเราจะเริ่มที่การดันสาย2ช่อง12 1เสียงเต็ม2ครั้งเหมือนเดิม โดยครั้งแรกเราก็หยุดเสียงครั้งที่2ก็ปล่อยเลย ตรงนี้เล่นเหมือนเดิมนะครับ ลงมาสาย2ช่อง12 pull off ไปช่อง10แล้วก็ กดที่สาย2ช่อง12ถึงแค่นี้ครับ แล้วก็สาย1ช่อง9ข้ามสายมาสาย3ช่อง11ต่อมานะครับ ตรงนี้จะมีลูกเล่นการดันสายนิดหนึ่งนะครับเริ่มมาที่สาย3ช่อง11สาย2ช่อง10สาย2ช่อง12พอเราดีดสาย2ช่อง12เสร็จปุ๊บเราดันไป1เสียงเต็ม พอเราดันไป1เสียงเต็มเสร็จแล้วนะครับตรงนี้มันจะมีการเล่นสำเนียงการเหมือนการสั่นสายผสมกับไวบาโต้แค่แวบเดียวครับ อย่างนี้ครับ พอเราดันขึ้นไปมันจะมีการผ่อนแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับแต่ว่ากับเพลงนี้มันจะไวบาโต้ค่อนข้างเร็วนะครับผ่อนขึ้นแล้วก็ลงมา สำเนียงมันจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็สาย2ช่อง10หยุดเสียง แล้วก็ สาย3ช่อง9 hammer on ไปช่อง11แล้วก็สาย1ช่อง10ดันสาย1เสียงเต็ม ลงมาสาย2ช่อง10เป็นแบบนี้นะครับโอเคทวนวรรคตรงนี้ใหม่ นะครับเดี๋ยวผมจะลองทวนใหม่ทั้งหมดช้าๆนะครับท่อน intro ครับ แล้วมาตรงนี้ครับ ก็เป็นท่อน intro เพลงหำเทียมของวงคาราบาวนะครับลองฝึกซ้อมดูครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับสวัสดีครับ